สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดอุดรธานีค่ะกับทีมงานทิพรสอีกเช่นเคยแล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาตามหาร้านเด็ดร้านอร่อยในจังหวัดอุดรธานีค่ะนะคะและก็ทางด้านขวามือของเรานั้นนะคะกับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูหนองวัวซอนั่นเองนี่นะคะค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่เจ้าของร้านแล้วนะคะสวัสดีค่ะชื่อพี่อะไรคะ
โตครับผม
พี่โตพี่โตขาอันนี้แอบสงสัยมากเลยทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวหมูหนองวัวซอคะ
เพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหมูหนองวัวซอเนี่ยมาจากที่ คิวรถหนองวัวซอ
อ่า
ซึ่งเป็นอำเภอทางผ่านระหว่างจังหวัดอุดรธานีกับจังหวัดเลย
อ่า
นะครับผมมันจะเคยเป็นจุดพักรถมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็ ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่นั่นกัน
ค่ะ
ครับผม
ก็คือแล้วพอขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่นี่ก็คือย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่จังหวัดอุดรธานี
ใช่ครับ
ก็เลยตั้งชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหมูหนองวัวซอนั่นเองนะคะและเปิดมานานแค่ไหนละคะ
สำหรับร้านนี้เปิดได้30กว่าปีแล้วครับผม
ฮะร้านนี้เหรอคะเปิด30กว่าปีแล้วโอ้โหถือว่าเป็นร้านเก่าแก่ในจังหวัดอุดรธานีเลยนะคะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
สำหรับร้านเราเปิดตั้งแต่8โมงเช้านะครับจนถึงเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่ง
8โมงเช้าถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะแล้วก็มีวันหยุดไหม
สำหรับวันหยุดจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับผม
ตามราชการเลยเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ห้ามมาเด็ดขาดถ้าคุณมาคือคุณก็จะพลาดของอร่อยแล้วก็ของดีอุดรนะคะหนูบอกเลยนะคะแล้วก็ปกติแล้วอะค่ะใช้ผลิตภัณฑ์จากทางทิพรสอยู่แล้วไหมคะ
ใช้ครับผมก็จะเป็นน้ำปลานะครับที่เอามาให้กับลูกค้าเพิ่มเติมรสชาติ
และทำไมถึงเลือกใช้ทิพรสคะ
เพราะเป็นน้ำปลาที่ได้คุณภาพครับผม
ค่ะ สุดยอดเลยใช้มานานกี่ปีคะพี่
ตั้งแต่เปิดร้านเลยครับผม
30กว่าปีไม่เคยนอกใจ
ไม่เคย
โอ้โหสุดยอดนะคะต้องยกนิ้วให้แบบนี้เลยนะคะลูกค้าที่เยอะช่วงประมาณกี่โมงคะ
ลูกค้าจะเยอะช่วงตั้งแต่ 11โมงครึ่งนะครับจนถึงปิดร้านบ่ายโมงครึ่ง
เยอะช่วง 11 โมงครึ่งเป็นต้นไปจนถึงปิดร้านเลยของหมดทุกวัน ขายดีทุกวันโอ้โหสุดยอดมากนะคะแจกพิกัดนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวหมูหนองวัวซอเนี่ยนะคะอยู่ถนนเส้นไหนคะ
พูดง่ายๆก็คือเราจะอยู่ตรงกันข้ามกับสาธารณสุขจังหวัดเยื้องๆกับตึกเทศบาลเมืองอุดรธานีนะครับผม
ค่ะ โอเคนะคะก็สามารถมากันได้เลยนะคะปักหมุดตาม GPS ใน Google Map ก็คือมาได้เลยก๋วยเตี๋ยวหมูหนองวัวซอก็อย่าลืมมากันนะคะโอเคและสุดท้ายนะคะให้พี่เชิญชวนนิดนึงนะคะสำหรับใครอยากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวหมูหนองวัวซอเนี่ยนะคะเรียนเชิญได้เลยจ้า
ใช่ครับ ขอเชิญนะครับผมท่านใดอยากทานก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับรสชาติดีนะครับปริมาณเยอะนะครับผมทานอิ่มจุใจมาได้นะครับผมขอเชิญนะครับ
และที่สำคัญแถมให้อีกนิดหนึ่งได้ไหมคะพ่อค้าอารมณ์ดีน่ารักมากนี่นะคะอ่ะเอาไปช่วงมาถึงเมนูเด็ดประจำร้านสำหรับใครมาถึงก็ต้องทานค่ะขอสักหนึ่งเมนูค่ะ
สำหรับเมนูประจำร้านนะครับที่ท่านใดมาก็จะสั่งเป็นประจำนะครับก็จะเป็นเส้นเล็กน้ำใส นะครับผม ที่สำคัญร้านเรา อาจจะฟังดูแปลกนะครับมีแค่น้ำใสอย่างเดียวนะครับแต่อยากให้ทุกท่านได้ลองนะครับผม
หนูต้องลองแล้วแหละถ้าเป็นอย่างเงี้ยหนูก็คือจะไม่พลาดทีมงานเราก็คือจะไม่พลาดนะคะเราจะได้มาการันตีความอร่อยกันท้ายคลิปโอเคไหมหนูขอสักหนึ่งถ้วย โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันช่วงรีวิวเลยนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ ทุกคนได้มาแล้วค่ะนี่คือเมนูแนะนำของทางร้านนั่นเองนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสนะคะแล้วก็เราสั่งเป็นเส้นเล็กค่ะจะบอกว่าน้ำซุปนะหอมมากๆแล้วก็เมื่อกี้นะเจ้าของร้านการันตีได้เลยว่าได้เยอะและคือได้เยอะจริงๆ พี่ๆขาดูก่อน น่ากินมากเลยอะไม่อยากคนเลยอะนะคะขออนุญาตชิมน้ำซุปก่อนเลยนะ อร่อยมากนะคะเป็นเหมือนเราทานแบบก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสแบบโบราณน้ำซุปแบบกลมกล่อมเข้มข้นหอมหวานนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องด้านในกันบ้าง หูนี่นะคะมีเป็นพวกเครื่องในด้วยนะคะมีตับ มีหมูยอ นี่นะคะ โหดูดิชิ้นใหญ่มากเลยค่ะนะคะหมูสับกระเทียมเจียวแบบเน้นๆเลยนะคะอ๋อมีไส้อ่อนด้วยทุกคน ค่ะก่อนที่เราจะเริ่มทานกันนะคะขออนุญาตเติมความอร่อยค่ะด้วยน้ำปลาทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสกันแล้วนะคะอนุญาตเหยาะเลยและที่สำคัญนะร้านนี้นะเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของทางทิพรสของเราด้วยนะคะเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะอดใจไม่ไหวแล้วค่ะบ๊ายบาย เอาละค่ะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ชิมกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าอร่อยมาก น้ำซุปกลมกล่อมเส้นเหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็เครื่องเยอะมากๆเลยนะคะ สมคำร่ำลือเลยค่ะ ใครอยากจะหาก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสนะคะ ก็แนะนำร้านนี้เลยนะคะ กับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูหนองวัวซอนั่นเองจังหวัดอุดรธานีค่ะนะคะ และที่สำคัญพ่อค้าน่ารักมากบริการดีอารมณ์ดีนะคะ ก็สามารถมากันได้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะ ฝากกันไว้ด้วยกับผลิตภัณฑ์จากทางทิพรสของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาทิพรสค่ะรวมไปถึงกับน้ำส้มสายชูกันผงปรุงรสจากทางทิพรสของเรานะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะพวกเราทีมงานทิพรสค่ะจะไปปักหมุดความอร่อยกันที่ไหนนั้นนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปเลยจ้า
ทิพรส